โลเทสโลเทสโลเทส สวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการพี่น้องเอ้ยมามา บ่ว่าไรครับ เศร้าแล้วสายเห็นงาน เข้ากินครับพี่น้องเอ้ย มา ของแสบของนัวคือเก่าครับ มีสมผักย่าความ มีเพียงฟังผมเลยได้ <laughs> แค่เป็นจ้อยครับ มึง คือเข้ากันนะ สมบัติกินกับกล้วยกับลาบ ให้เพิ่นซอยเอาครับบ่ให้ฟัด มันเป็นตอนนี้สิ ฝนตกครับ ทั้งหนาวทั้งฝนโอ้ยพี่น้องเอ้ย อากาศ ต้นไม้แดดด้วยยังมาเช้าครับพอตกแรงมากแล้วครับมืดฝนมาแล้วครับจักเป็นจังได เขาฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย สุบักย้ายขันหมู่บ้านครับ เป็นหลัก มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางไกลทางไกล มักกินลาบกินก้อยเด้อมาเด้อ มากินข้าวซุ่มกันพี่น้องเอ้ย สมมติเป็นข้าวเหนียวดีวะข้าวติดมือ ว้า ด้วยกัน เขาห่อนๆมันเอ้ย คือพ่อแม่ กินแบบฟ้าวๆพี่น้องเอ้ย เพื่อพี่เพื่อนน้องคำสุดท้าย โอ้ย แซ่บคัก ต้องกิน ฟ้าวกินครับ มา ต้องลองครับพี่น้อง ต้องลองเด้อ แซ่บดีครับ สิได้ยกโป้ สำหรับมื้อนี้อ้วนหนองแล้งขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันนะครับเด้อ ขอบคุณครับ